ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องที่ต่อเนื่องจากเรื่องที่แล้วก็คือโครงสร้างพื้นฐานของประโยค แต่วันนี้เราจะมาเรียนหัวใจสำคัญของประโยค ซึ่งแต่ละประโยคนั้นจะไม่มีตัวนี้ไม่ได้เลยค่ะ ก็คือ verbs นั่นเองก็คือ verb ทีนี้ในหนึ่งประโยคเนี่ยอาจจะมี verb ที่มีรูปร่างหน้าตาหลายแบบออกไป แต่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ หน้าตาที่สำคัญของ verb สามชนิดก็คือ action verb linking verb และก็ helping verb นั่นเองนะคะอ่าเริ่มกันได้เลยนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะเริ่ม ครูอยากให้นักเรียนดูประโยค หก ประโยคนี้ก่อน และให้นักเรียนสังเกตเห็นว่าในหนึ่งประโยคนั้นอาจจะมีกริยาได้มากกว่าหนึ่งตัวหรือไม่ เช่น ประโยคที่หนึ่ง My brother will bother me until I help him ข้อนี้คุณครูเล่นคำด้วยนะคะ คุณครูเล่นคำด้วย brother brother คือน้องชาย แต่ bother but but bother คือรบกวนนั่นเองนะคะ จะตัวสะกดใกล้เคียงกันมาก เพราะเราจะเห็นว่ามีกริยาทั้งหมด สอง ตัวก็คือ will กับ bother ใช่ไหมคะ ต่อมาประโยคที่สอง School is challenging and exciting. School is challenging and exciting เพราะฉะนั้นตัวสีเขียวก็คือกริยานั่นเอง is คือ verb to be ตัวหนึ่ง ข้อที่สามแม้แต่ประโยคเป็นประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถามก็ต้องมีกริยาเช่นเดียวกัน Did you eat all of your vegetables? Did you eat all of your vegetables? เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าประโยคคำถามก็จะต้องมีกริยาเข้ามาช่วยอีกนะคะ ซึ่งมีความพิเศษออกไป ก็จะมีคำว่า did มาช่วยคำว่า eat ตอนนี้เรายังไม่มองว่ามันคือ tense อะไร ใช้กริยาช่องที่เท่าไหร่ แต่ให้เรามองว่าหนึ่งประโยคนั้นอย่างน้อยต้องมีกริยาค่ะ เช่น ประโยคที่หนึ่งกริยาตัวที่มาเป็นหลักเลยก็คือคำว่า bother คือรบกวน will ตัวนี้ก็จะแปลว่าจะจะรบกวน เราจะเห็นว่าต้องมีกริยาตัวหลักอย่างน้อยหนึ่งตัว ยังไงก็ต้องมีหนึ่งตัวนะคะ I will join the school's soccer team. I will join the school's soccer team เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า join ก็คือตัวหลักและมี will เข้ามาช่วย นักเรียนต้องสังเกตตามไปนะคะ ต่อมา I am a hardworking student. I am a hardworking student. ฉันเป็นนักเรียนที่ค่อนข้างขยัน เพราะนั้นคำว่าขยันเนี่ยมันก็คือสภาพของเราเนาะ ต่อมา he ran home and told his parents the good news. He ran home and told his parents the good news. เพราะเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นช่องที่เท่าไหร่ก็ตามเราก็เรียกมันว่าคำกริยา ข้อที่ หก อาจจะพิเศษนิดนึง มีสองคำที่แยกออกจากกัน เพราะมีคำเชื่อมคือคำว่า and แสดงว่าประธานทำ action สองครั้งนั่นเองนะคะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในหนึ่งประโยคเนี่ย ถ้าเราเอาสีเขียวตรงนี้ออกไปเนี่ย ประโยคจะไม่ได้ใจความ ประโยคจะไม่ได้ใจความ ต่อให้เราไม่มีประธาน เช่น คุณครูบอกว่า open the book please, open the book please. Open เป็นกริยา ก็เป็นประโยคค่ะ ในภาษาไทยเรียกว่าประโยคคำสั่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นขอย้อนกลับไปนิดนึงนะคะ I love verbs สังเกตว่าคุณครูหาพยายามเลือกภาพที่น่ารักมาให้นักเรียน เราก็จะเห็นว่ากริยาคือหัวใจของประโยคนั่นเองค่ะ อ่า โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นต้องมีกริยาหนึ่งครั้งนะคะ ทีนี้เราจะหากริยาได้อย่างไรในประโยค ประโยคเนี่ยจะต้องพูดว่าใครทำอะไร ใครทำอะไร ใครเป็นอะไร ใช่ไหมคะ ทำหรือเป็น ทำหรือเป็น จำไว้เลยนักเรียน อ่า ทีนี้ what is a verb เราก็จะมาดูกันค่ะว่ากริยาคืออะไรล่ะ อ่าอ่านตามไปลูก ไม่ยาก ครูใช้ภาษาไม่ยาก A verb is a word that expresses action. A verb is a word that expresses action. เพราะ express คืออะไรลูก express คือ show นั่นเองนะคะ that shows action ที่แสดงการกระทำ ดูรูปค่ะ ดูรูปค่ะ อ่า นักเรียนก็จะเห็นว่าการกระทำเนี่ยมีได้หลากหลายนะคะ การกระทำมีได้หลากหลาย อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้น แต่แม้กระนั้น however อย่างไรก็ตาม verb สามารถแสดง a state of being ก็ได้ a state of being ก็ได้ state of being คืออะไร state of being ไม่ใช่แสดงการกระทำนะ คุณครูขอเขียนตรงนี้นะลูกนะ action คือการกระทำ action คือการกระทำ แต่ state of being คือ บางทีการแปลเป็นภาษาไทยมันอาจจะยากนิดนึง สภาพ สภาวะ สถานะ คือเป็นอย่างไร อยู่อย่างไร หรือคืออะไร เช่นดูผู้หญิงคนนี้ลูก ผู้หญิงคนนี้เนี่ย สภาพเขาเป็นยังไงลูก สภาพเขาวุ่นวายใจหรือสภาพเขาสงบใจนะคะ เพราะฉะนั้น she is calm เขาค่อนข้างสงบเนาะ สวยหรือไม่สวยลูก ผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างสวย เพราะฉะนั้น she is beautiful อันนี้คือแสดงสภาพ สภาวะ หรือสถานะของผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ยังสาวหรือแก่แล้วคะ อ่า ผู้หญิงคนนี้ยังสาว she is still young เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันแสดงสภาพสภาวะสถานะ ไม่ได้แสดงการกระทำเพราะนี่คือกริยาตัวหลักของประโยคที่เราจะต้องมีจำไว้ลูก แสดงการกระทำหรือแสดงสภาพสภาวะหรือสถานะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น กริยาที่แสดงการกระทำเนี่ยเราก็เรียกมันว่า action ใช่ไหม กริยาที่แสดงสภาพสภาวะสถานะ เราเรียกมันว่า linking เนาะ เราเรียกมันว่า linking หรือกริยาเชื่อม กริยาเชื่อม บางตำราเขาก็เรียกว่า dynamic verb กับ stative verb dynamic กับ stative นะคะอ่า action อาจจะเป็น dynamic dynamic verb linking verb อาจจะเป็น stative verb ไม่ได้แสดงการกระทำแต่แสดงสภาพความนิ่ง ความคงที่ไว้อยู่ตรงนั้น เราเรียกว่า stative verb แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางประโยคอาจจะมีกริยาตัวที่ สาม ชนิดที่ สามโผล่ขึ้นมาคือ helping verb กริยาช่วย เพราะฉะนั้นกริยาหลักๆเลยมี สาม ประเภท basic kinds มี สาม ชนิดคือ action verb linking verb และ helping verb นะคะ และดูข้อที่ สอง ค่ะ ข้อที่ หนึ่ง มี สาม basic kinds นะคะ ข้อที่ สอง every sentence ทุกประโยค needs a verb ต้องมีจำเป็นต้องมี a verb หนึ่งตัว แต่มีหลายตัวก็ได้ค่ะ ถ้ามันเป็น complex tense นะคะ Verbs tell us what someone or something is is doing something เนาะเราจะใช้ verb เพื่อแสดงว่าประธานกระทำอะไร หรือประธานนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ต่อมาบรรทัดต่อมาเขาบอกว่า verb helps us connect verb help connect us to the state or condition or someone or something อ่าตัวที่สามเนี่ยก็คือแสดงสภาพสภาวะหรือสถานะนั่นเองนะคะ เป็นตัวลิงก์เฉยๆค่ะ เป็นตัวลิงก์เฉยๆ เป็นตัวกลางค่ะ พูดง่ายๆ สมมุติเรามีคำนามหนึ่งคำก็คือผู้หญิงคนนี้ แล้วเราไม่มีตรงนี้ แล้วเราบอกว่า beautiful อ่า สมมุติเนาะ beautiful เนาะ this woman the woman is beautiful เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมาลิงก์คำ มันมาลิงก์คำเข้าด้วยกันนะคะ มันมา connect คำเข้าด้วยกันนั่นเอง เราเลยเรียกมันว่า linking verb นะคะ เพราะฉะนั้นจำให้ขึ้นใจค่ะ action verb linking verb และ helping verb helping verb คือกริยาช่วย ทีนี้เราจะไปดูแต่ละชนิดกันค่ะว่ามันเป็นอย่างไรนะคะอ่า เราเริ่มจากสิ่งที่เราเจอเยอะเจอบ่อยที่สุดก่อนค่ะ action verbs มีเยอะไหมคะ นักเรียนต้องถามตัวเองว่าเรากระทำกิจกรรมเรากระทำให้เห็นภาพเนี่ยกินเดินนั่งนอนเที่ยว ซื้อของเราเอ่ออะไรได้อีกล่ะ เราบ่นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็กระทำคุณครูสอนอยู่ นักเรียนฟัง นักเรียนเขียน เหล่านี้คือการกระทำเพราะฉะนั้น action verbs this is the easy one เป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดค่ะ เพราะ action verb คือ action words คือแสดงการกระทำนั่นเอง แต่ทั้งนี้ถ้าเราจะเจาะลึกเข้าไปอีก เราก็จะพบว่า action verb นั้น can be physical or mental physical or mental physical คืออะไรลูก physical คือกายภาพ physical คือกายภาพ กายภาพหมายถึงเห็นการกระทำชัดค่ะ กายภาพเห็นการกระทำออกมาทาง ออกมาทางอะไร ออกมาทางอวัยวะต่างๆของร่างกาย เช่น run jump swim breathe หายใจ speak eat kick kick คือเตะใช่ไหมลูก cheer เราเชียร์กีฬาเนาะ clap ปรบมือ explain อ่า เริ่มยากขึ้น explain คืออธิบาย refuse ปฏิเสธ finish ทำให้เสร็จลงมือทำ เพราะนั้นกริยาที่เป็น physical physical action ก็คือเราต้องลงมือทำทางทางอะไรลูก ทางกายของเรานั่นเอง ต่อมา mental ค่ะ mental คือเกี่ยวกับจิตใจนะคะ mental คือเกี่ยวกับจิตใจ เพราะนั้นทางจิต หมายความว่าไง หมายความว่าจิตเราเห็นการกระทำเหรอ บางทีเราก็เห็นการกระทำได้ในบางคำลูกในบางคำ เน้นว่าในบางคำ เช่น think ค่ะ think คิด เอ ฉันกำลังคิด ฉันกำลังคิดเนาะ เพราะนั้นเราจะมีเหมือนอาการแสดงออกมาทางสีหน้าได้เนาะ wonder สงสัย dream ฝัน oh my god imagine จินตนาการก็คล้ายกับ dream see consider smell taste เหล่านี้ smell คือได้กลิ่น Oh, I'm smelling some food from next door จากบ้านข้างๆนะคะ taste ก็ถ้าเราชิมอะไรอยู่ art is taste good นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีแต่คำว่าบางคำเนี่ยนะคะใน mental เนี่ยมันอาจจะไม่ได้แสดงการกระทำโดยตรงก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปเรียนในบทต่อไปค่ะ ในเรื่องต่อไปนะคะ เพราะ action จำไว้คือการกระทำเห็นทางกายเห็นทางสีหน้าก็ได้ในบางครั้งนะคะ โอเค อาจจะไปเร็วนิดนึง แต่นักเรียนสามารถย้อนกลับมาดูได้ค่ะ ไม่ต้องตกใจ ต่อมาค่ะ linking word linking link แปลว่าอะไรคะ link นั้นแปลว่าเชื่อม เพราะกริยาที่เข้ามาเชื่อมคำนั้นไม่ได้แสดงการกระทำค่ะจำง่ายนิดเดียว linking กับ action จะตรงกันข้ามอ่ะดูบรรทัดแรกเขาบอกว่า linking verbs connect nouns or pronouns linking verbs connect nouns or pronouns คำนามคำสรรพนามก็อย่างเช่น people place สถานที่นะคะ thing สิ่งของหรือไอเดียหรือความคิดก็ได้นะคะ สมมุติครูบอกว่า your idea is good นะ your opinion is good นะคะเราแล้ว connect คำเหล่านี้กับอะไรล่ะลูก connect คำเหล่านี้กับคำที่ต้องการจะอธิบาย เช่น คุณครูบอกว่าครูว่า English เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเห็นตัวอย่างข้างล่างนะ English is difficult เรา connect คำนามคำว่า English กับคำว่า difficult เราจะอธิบายมันว่า English เนี่ยมัน difficult นะ เราจะ label label ก็คือการอธิบายนั่นแหละ หรือ identify คือการระบุว่ามันเป็นอย่างไรนะคะอ่าทีนี้เขาบอกว่า most linking verbs are a form of the verb be. Most linking verbs are a form of the uh, of the verb be เพราะ linking verb ส่วนใหญ่คือ verb to be คือ verb to be แต่ไม่ใช่ verb to be อย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันในสไลด์ต่อไปนะคะ แต่สไลด์แรกนี้เราดู verb to be ก่อน อ่า ลองดูลูก สมมติคุณครูบอกว่า our teachers ครูไม่มีกริยาอะไรเลย แล้วอยู่ดีๆ ครูบอกว่า nice เราต้องลิงก์นั่นเอง our teachers nice I late ประโยคมีประธาน ประโยคมีส่วนเติมเต็ม แต่ประโยคไม่มีคำกริยาไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้น our teachers หลายคนหลายคนตอบอะไรดีลูก our teachers our teachers are nice เห็นไหมคะ เราต้องการ verb มาลิงก์นั่นเอง คุณครูเชื่อมไว้เป็นโซ่ เห็นไหมคะ I I late for school yesterday yesterday คือเมื่อวาน ใช้ is ใช้ am ใช้ are ได้ไหมคะ I am ได้ไหมคะ I am ได้ไหมคะ ไม่ได้ ต้องบอกว่า I was late yesterday ต่อมาค่ะ อย่างที่คุณครูพูด English difficult เพราะ English difficult มันดูแบบเหมือนเรายังเขียนประโยคได้ไม่สมบูรณ์ เพราะเราต้องมีกริยา ซึ่งเป็น linking verb เข้ามาช่วย English is difficult นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องมีกริยาเชื่อมหนึ่งตัวเพื่อเชื่อมคำด้านหน้ากับคำด้านหลังแต่ไม่ต้องแสดงการกระทำอันนี้ไม่ได้แสดงการกระทำอะไรนะคะกริยาประเภทที่สอง I think the weather มีคำว่า tomorrow ลูก I think the weather สภาพอากาศ tomorrow tomorrow ใช้ is am are ได้ไหม การแสดงความคิดเห็นที่ขึ้นต้นด้วย I think นิยมใช้ will นะคะ I think the weather will be whatever will be will be verb to be กลุ่มแรกคือ verb to be ค่ะอ่าเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถแคปหน้าจอสไลด์นี้เพื่อไปทบทวนได้ว่า linking verb ส่วนใหญ่คือ verb to be นั้นใช้อย่างไร อดีต ปัจจุบัน อนาคตต่างกันอย่างไรนะคะ ทั้งนี้ยังมี verb to be ตัวอื่นที่ใช้เป็น linking verb ได้ด้วยนะคะ เช่น can be have been has been เมื่อเราต้องการจะเปลี่ยน tense ไปให้เป็น tense ต่างๆ เดี๋ยวเราค่อยมาเรียนอีกทีนึงค่ะในเรื่องของ tense นะคะ นี่คือกริยาชนิดที่เท่าไหร่แล้วคะ ชนิดที่สองนะคะ linking verb ชนิดที่หนึ่งเรียกว่าอะไรนะคะ action verbs นะคะ อย่าลืมอ่าเพื่อไม่ให้บทเรียนมันยาวเกินไป คุณครูขออนุญาตเลื่อนไปดู linking verb นะคะ linking verb อ่าสไลด์ที่สองเขาบอกว่า linking verb เนี่ยเขาบอกว่า linking verb เนี่ยที่ไม่ได้แสดงการกระทำเนี่ยนะคะ มันอาจจะอยู่ในกลุ่มสีแดงต่อไปนี้ กลุ่มที่หนึ่งคือคำกริยาที่เกี่ยวกับการสื่อสาร communication communication คือการสื่อสารนะคะ การสื่อสารก็เราก็ต้องพูดออกมา เรา agree หรือเปล่า เรา disagree เรา deny อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะคะ thinking คือกระบวนการคิด การคิด I believe I can fly I believe I can fly fly sorry นะคะ existence ก็คือสภาพความคงอยู่ เช่น uh, there are there are a lot of อะไรล่ะ there are a lot of homework มีคงอยู่เนาะ there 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 aren't any dinosaur today อะไรประมาณนี้ there aren't any dinosaurs today หรือ dinosaurs don't exist don't exist today ยังคงมีอยู่ อันนี้จะยากนะคะ อันนี้จะในระดับสูงขึ้นไป เป็น linking verb กลุ่มที่ไม่ใช่ verb to be ละ ต่อมา emotion แสดงอารมณ์ คุณครูเรียงไว้ตามลำดับตัวอักษรนะคะ adore appreciate desert detest dislike fear feel emotion คือแสดงอารมณ์ อารมณ์เนี่ยมันแสดงการกระทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นบางทีเราต้องใช้ linking verb นะคะอ่าต่อมา perception perception คือการรับรู้ การรับรู้หรือประสาทสัมผัส เพราะนั้นกลุ่มนี้ก็มักจะเป็น linking verb นะคะ ต่อมา possession คือการแสดงความเป็นเจ้าของ belong to me you belongs to me เธอเป็นของฉันนะ uh, this book belongs to me this dictionary belongs to me เป็นของฉัน แสดงความเป็นเจ้าของไม่ได้แสดงการกระทำอะไรเลยค่ะนะคะ เพราะนั้นหน้านี้คุณครูแนะนำว่าให้นักเรียนแคปหน้าจอนะลูกนะ ให้นักเรียนแคปหน้าจอแล้วไปหาความหมาย เพราะคุณครูไม่สามารถบอกความหมายนักเรียนได้ทุกคำนะคะ การแสดงความเป็นเจ้าของ หรือการแสดงสถานะ ขออภัยนะคะ การแสดงความเป็นเจ้าของหรือการแสดงสถานะของอความสัมพันธ์ระหว่างคำนามนะ ความสัมพันธ์ระหว่างคำนาม ต่อมาคำว่า deserve เนี่ยเราเจอบ่อยนะลูกนะ อ่า ทีนี้เรามาดูตัวอย่างค่ะ You deserve the scholarship. You deserve the scholarship. Deserve แปลว่าสมควรได้ สมควรได้รับ เพราะคำว่าสมควรได้รับเนี่ยมันไม่ได้แสดงการกระทำอะไร เราเลยเรียกกริยาพวกนี้ว่า linking word นะคะ อ่า ต่อมา ประโยคที่สองบอกว่า this lesson seems difficult to me. This lesson seems difficult to me. ดูเหมือนว่า ดูเหมือนว่า เพราะนั้นสังเกตว่าคำว่า seem เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนกับเอา verb to be ไปแทนได้ This lesson is difficult to me เพราะมันคือ linking verb นั่นเอง I don't mind. I don't mind. ฉันไม่แคร์ฉันฉันไม่รู้สึกอะไร I don't mind giving you a hand ในการช่วยคุณเนี่ย ฉันไม่รู้สึกอะไรก็คือฉันไม่แคร์ก็คือเต็มใจนั่นเอง เพราะเราจะเห็นว่า linking verb เนี่ยนิยมใช้ในรูป present tense นะ present simple tense นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนอีกทีนึงค่ะ เรื่องนี้ค่อนข้างยากนะจำง่ายๆว่า linking verb ไม่นิยมเติม ing linking verb ไม่นิยมเติม ing แต่บางคำเติมได้ เช่นคำว่า think เป็นได้ทั้ง linking และ action คุณครูถามว่าอ่าหนูกำลังทำอะไรเนี่ย อ๋อ I am thinking. I am thinking หนูกำลังคิดอยู่ อันเนี้ยเติม ing ได้นะคะ เป็นได้ทั้ง linking และ action บางคำอ่าเราค่อยๆ ต้องค่อยๆ ไปเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมได้นะคะ จากคลิปของคุณครูท่านอื่น หรือคลิปของคุณครูฝรั่งเนี่ย คุณครูชาวอังกฤษ คุณครูชาวอเมริกา ชาวออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ เราก็จะได้สำเนียงไปด้วย โอเค ต่อมา เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา รู้จักชนิดที่สามลูกคำกริยาบางคำคำกริยาบางคำ ถ้าเราต้องการจะสื่อ เช่น คุณครูบอกว่า I swim ฉันว่ายน้ำ every day ฉันว่ายน้ำทุกวัน I swim every day เราใช้ verb ตัวเดียว แต่ถ้าเราใส่คำกริยาบางคำลงไป เช่น I can swim I can swim very well ความหมายมันก็จะเปลี่ยนแล้วค่ะ จาก swim ธรรมดาเรา can swim เราสามารถว่ายน้ำได้ เราสามารถว่ายน้ำได้ ได้ดีด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคำนี้ค่ะ มันเป็นคำที่เอามาช่วยกริยาตัวหลักอีกทีหนึ่ง เอามาช่วย action verb อีกทีหนึ่ง เพราะเราเรียกคำพวกนี้ว่า helping verb helping verb คือกริยาช่วย กริยาช่วยทำหน้าที่อะไร ดูรูปค่ะ กริยาช่วยทำหน้าที่อะไรลูก กริยาช่วยทำหน้าที่อะไร เขาบอกว่ากริยาช่วยเนี่ย กริยาช่วยทำหน้าที่อะไรคะ กริยาช่วยเนี่ย help helping verbs help the main verb express an action or a state of being. Helping verbs มาช่วย main verb นั่นเอง Helping verb มาช่วยกริยาตัวหลักเหมือนที่คุณครูยกตัวอย่าง I can swim มาช่วยคำว่า swim I can swim มาช่วยคำว่า swim เนาะ สายตาอาจจะไม่ได้มองกล้องนิดนึง เพราะว่าต้องมองจอไปพร้อมกันนะคะ ขอโทษด้วยอ่ะทีนี้เราดูสิคะ มันต้องมาช่วยเนาะ helping verb ที่สำคัญคืออยู่เดียวเดียวไม่ได้จำไว้เลย I can very well ไม่ได้นะลูก I will very well ไม่ได้นะลูก ต้องมี action มาค่ะ ต้องมี main verb หรือกริยาตัวหลักมาค่ะ อ่ะ ทีนี้ดูลูก helping verb เนี่ยคุณครูแบ่งเป็นสองกลุ่มหนูเห็นไหม กลุ่มสีแดงกับกลุ่มสีดำ to be to do to have เนี่ย คุณครูเอาไปไว้ในกลุ่มนี้เพราะอะไร to be to do to have เนี่ยจริงๆแล้วมันมีความพิเศษคือมันเป็นได้ทั้ง main verb และ helping verb สมมุติหนูบอกว่า I do my homework every day คุณครูขอเขียนตรงนี้เนาะ I do my homework at night ก็ได้ ฉันทำการบ้านตอนกลางคืน ดูตรงนี้ก็จะเป็น main verb ค่ะ main verb เพราะมันมีตัวเดียว เพราะมันมีตัวเดียวมันจะแปลว่าทำ มันจะแปลว่าทำ เพราะถ้ามีตัวเดียวมันจะเป็น main verb ในกลุ่มสีแดงนะลูกนะ ถ้ามีตัวเดียวมันจะเป็น main verb นะคะ ถ้ามีตัวเดียวมันจะเป็น main verb นะคะ สมมุติ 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 แล้วถ้ามันเป็น helping verb มันจะมาตอนไหน verb to do verb to do จะมาตอนประโยคปฏิเสธลูก สมมุติครูบอกว่า I don't like I don't like football I don't like football เนาะหนูเดินตามไปเนาะ I don't like football คำว่า don't เนี่ย มันทำหน้าที่เป็นปฏิเสธของคำว่า like เพราะมันช่วยช่วย main verb นั่นเอง ช่วย main verb มันจึงเป็น helping verb เพราะระวังให้ดี กลุ่มสีแดงนี้นะคะ กลุ่มสีแดงนี้เป็นได้ทั้ง main verb และ helping verb ต่อมา helping verb ที่เราเจอบ่อยมากๆ will would can could shall should may might must คุณครูขอเรียกว่ากลุ่ม วช ค ม วคืออะไรลูก will would shall should คคือ can could มคือ may might must เห็นไหมคะ เราก็จะเห็นว่ามันมาช่วยกริยาตัวอื่นอ่ะเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น ดูตัวอย่างค่ะ ดูตัวอย่างในประโยคนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกหา main verb ให้เจอก่อนก็ได้ หรือหาหา helping verb ก็ได้แล้วแต่หนู ข้อที่หนึ่งตัวไหนเป็น helping verb คะ ให้ขีดเส้นใต้ค่ะ ตัวไหนเป็น helping verb คะ should ค่ะ แต่ helping verb มาช่วยปฏิเสธได้ด้วยลูก should not should not เห็นไหมลูก เพราะนั้น call เป็น main verb เห็นไหมคะ you should not helping verb วชคมเนี่ยมีความพิเศษคือมีมีความหมายลูก มันมีความหมายในตัวค่ะ เช่น should แปลว่าควรจะ you should not ก็ไม่ควรจะ you should not call me late at night you will stay for hours before each test ก่อน test แต่ละ test เนี่ย เธอจะจะต้องเรียนค่ะ you will study เธอจะต้องเรียนหลายชั่วโมงเนาะ เป็นอย่างนี้แน่ๆ ต่อมา Jennifer Jennifer can ค่ะ can แปลว่า can แปลว่าอะไรลูก เรียนตอนมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง can แปลว่า สามารถ Jennifer can speak in front of class confidently confidently ก็คืออย่างมั่นใจ ต่อมาสามารถช่วยทำประโยคปฏิเสธได้ด้วยค่ะ Have your teacher have your teacher corrected เพราะเราจะเห็นว่าตรงนี้เป็น main verb ใช่ไหมคะ กริยาตัวหลัก verb to have จะมาเป็น helping verb นะคะ ช่วยของเรื่อง tense ได้ด้วยนะคะทำประโยคบอกเล่าทำประโยคบอกเล่าให้เป็นปฏิเสธทำประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถาม นั่นคือหน้าที่ของ helping verb นะคะ verb to be to do to have will would can could shall should สามารถทำเป็นปฏิเสธและคำถามได้ค่ะ และอย่าลืมว่าสรุปนะคะ อย่าลืมว่าวชคม มีความหมายในตัวเองค่ะ กลุ่มนี้มีความหมายในตัวเอง กลุ่มนี้ต้องถ้าเป็น main verb กลุ่มนี้ต้องมาช่วยเรื่องของ tense ค่ะ ส่วนใหญ่เนาะ มาช่วยเรื่องของ tense แล้วก็ช่วยเรื่องของชนิดประโยคนะคะ อ่า โอเคไหมลูกนะ เพราะฉะนั้นเรามาสรุปกันค่ะ กริยามีทั้งหมดกี่แบบเอ่ย มีทั้งหมดกี่แบบเอ่ย ขอสรุปนิดนึงนะคะ กริยามีทั้งหมดกี่แบบคะ กริยามีทั้งหมดกี่แบบ กริยามีทั้งหมดกี่แบบลูก กริยามีทั้งหมดสามแบบนั่นเอง มีทั้งหมดสามแบบคืออะไรบ้างเอ่ย หนึ่งคือ action verb สองคือ linking verb ทำหน้าที่เชื่อมคำเฉยๆ action แสดงการกระทำ และสามคือ helping verb นะคะ helping verb ต้องช่วย ต้องช่วยอะไรคะ ต้องช่วย ช่วย main verb ซึ่ง main verb อาจจะเป็น action verb หรือ linking verb ก็ได้ค่ะ นี่คือใจความสำคัญที่เราเรียนวันนี้นะคะ และอย่าลืมถ้าไม่เข้าใจย้อนกลับไป ไปดูสไลด์ของคุณครูและไปลองอ่านในหนังสือเรียนก็ได้ลูก ในหนังสืออะไรก็ได้ แล้วดูว่ากริยา Main verb เนี่ยตัวหลักคืออะไร มี helping verb หรือเปล่า มีกริยาช่วยหรือเปล่า และกริยาตัวหลักนั้นน่ะเป็น action หรือ linking เป็น action หรือ linking มีกริยาอะไรมาช่วยหรือไม่นะคะ กลับไปทบทวนซ้ำๆบ่อยๆนะคะสำหรับเรื่องของคำกริยาในประโยคนะคะ อย่าลืม I love verbs เพราะว่า verb สำคัญ verb คือหัวใจของประโยคค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอลาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ